เทศกาลงานฉลองทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย ท่านอาจจะพลาดโดยการเคาะ แขวนนู่นแขวนนี่จัดงานปาร์ตี้ ไม่รู้เลิกอย่าหาทำนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะหาชิปไม่เจอ เคาะป๊อกเดียวผิดเลิกเกิดเรื่องทันทีนะครับส่วนใครที่ทำไปแล้วให้สังเกตดูว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นไหม ตัวนี้ต้องใช้เลิกแก้ ไม่ต้องจัดใหม่ก็ต้องใช้เลิกแก้ต้องมีเทคนิคในการแก้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปร่วมทานอาหารกับน้องๆที่ ทำงานร่วมกันนะครับก็ได้ร่วมทานอาหารกันเป็นประจำแหละ ก็คุยกันนะครับว่า ก่อนจะจากกันเนี่ยน้องๆท่านหนึ่งก็เอา ทิศบ้านมาให้ดู บ้านของเขาเอง น้ำไหลอยู่ทางทิศใต้เป็นลำคลอง ตัวอาคาร พิงทิศสิง นึกนะ ตาก็เลยลอย ตัวอาคารพิงทิศสิง น้ำไหล อยู่ทาง ทิศใต้นะครับวิ่งตั้งแต่ทิศตะวันเอ่อออกเฉียงใต้ไปหาตกเฉียงเหนือ ใช่ไหมวิ่งตั้งแต่ออกเฉียงใต้ไปหาตกเฉียงใต้ กินไปแล้วเก้าขุนเขานะครับ ออกเฉียงใต้วิ่งไปหาตกใต้ บ้านพิงทิศสิง ก็คือพิงตัวข่วยตวย พอพิงข่วยตวย ลานโล่ง ลานโล่งจะอยู่ทางทิศตะวันออก อยู่ทางข่วยจิ้งนะครับและมีลานโล่ง อยู่ทาง ทิศเหนือนะครับ โล่งตะวันออกโล่งอยู่เหนือ บ้านของ น้องรักท่านนี้ สะเทือนพื้นอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สะเทือนพื้นอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไม่ได้เจาะจุดเดียวนะครับเขาสร้างโรงรถ การสร้างโรงรถต้องสะเทือนพื้นยัดพื้นทำเป็นเดือนคือทำพื้นที่ใหญ่ ดังนั้นเนี่ย มันจะกินไปโดนทั้งทิศเหนือและทิศตะวันออกด้วย เราก็ถามว่า ทำแล้วเกิดอะไรขึ้น ถ้าโดนตัวซาสัว สุขภาพการเงินบริวารจะต้องเกิดเรื่อง ถ้าถ้าที่คำนวณดูเขาไม่โดนตัวช่วยป่วยอยู่แล้ว ไม่โดนตัวทิศแตกสลายอยู่แล้วนะครับเพราะเขาให้ปีเดือนวันเวลากับเวลามาดังนั้นก็เลยโดนตัวซาสัวเท่านั้น โดนตัวซาสัวเท่านั้นก็เจ็บป่วยนะครับก็จึงให้เลิกแก้ไขไป การใช้เลิกแก้ไข ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ได้สนิทกันคิดตังค์นะครับ ไม่มีฟรี ถ้าเป็นลูกค้าไม่คิด เพื่อนกันไม่คิดคนอื่นคิด นะครับเป็นธรรมดาเป็นธรรมดามันคืองาน consult งานที่ปรึกษา ตัวนี้คำนวณแล้วเจ็บป่วยเขาป่วยนะครับตอนนี้เขาป่วยกันอยู่ เริ่มป่วยทีละท่านทีละท่านทีละท่านจึงให้เลิกแก้ไป เวลาที่ เจอเรื่องแบบนี้ก็คิดถึงว่าเอ้ยเทศกาลปีใหม่ เทศกาลคริสต์มาสที่ผ่านมาหรือว่า เอ่อเดี๋ยวจะถึงตรุษจีนเนี่ยจะแขวนนู่นแขวนนี่เนี่ยอย่าเจาะใช้กาวแปะเอานะครับมันก็เลยจะปลอดภัยกว่า นะครับประมาณนี้ที่ฝากไว้ อีกเคสหนึ่ง ลูกค้าบางท่านผมให้เลิกตัวเลี้ยง ตัวเลิกมงคลแล้วให้เลี้ยงฤกษ์ไว้ ท่านรู้เข้าใจคำว่าเลี้ยงฤกษ์ไหม เหมือนเราก่อสร้างอ่ะ สร้างเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักทีก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆสร้างบ้านก็สร้างก็ทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องไหว้เจ้าบ่อย ทำฮวงซุยก็ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องหยุดทำไปเรื่อยๆทำจนเสร็จแล้วหยุดถือว่าเลิกขาด แล้วก็มาเลิกฉลอง ทีนี้มันอย่างนี้ตัวตัว ของลูกค้าเนี่ยเขาเป็นธุรกิจร้านอาหาร ก็ เลี้ยงฤกษ์ไว้จริงๆอะต้องให้หยุด แท้จริงต้องหยุด แต่เงื่อนไขของเขาคือเขาจะมีอีเวนต์บ่อย ก็เลยเขาไปติดไฟ ติดไฟเนี่ย ไปติดอยู่บนเพดานนะครับ แล้วไฟเนี่ยฉายลงมาแบบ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 ลงมา อาคารพิงทิศอิ่ว ไฟฉายลงมาโซนตำแหน่งโงกุ้ยพอดี นะครับ แล้วไฟอีกหลอดหนึ่งก็ผับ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 ฉายลงมา ไม่รู้ซวยหรือเรียกอะไร ลงตำแหน่งหลกซุ้มพอดีนะครับเมื่อคำนวณดาวยุบแล้ว เกิดเรื่อง นี่แค่ไฟนะ ไฟเนี่ยอยู่มุมนี้แล้วฉายไปมุมนั้นเนี่ยนะครับก็พิงทิศอิ่วฉายไปตรงทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับกลับไปทางเอ่อ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เท่านั้นเองก็เกิดเรื่องเลย นะครับ วิธีการก็ เลื่อนไฟหลบไปไปกระตุ้นโซนอื่น ไปกระตุ้นโซนอื่นแล้วก็ เอ่อจะต้อง ไหว้เจ้าเผากระดาษใหม่เพราะว่า ปิดเลยปิดการ ปิดการที่เราเลี้ยงฤกษ์ตัวเก่าไว้ไหว้เป็นตัวขอพรเหมือนฉลองป้ายใครรู้จักคำว่าฉลองป้ายบ้าง ในสายอาชีพเดียวกันถ้าท่านรู้จักฉลองป้ายซินแสท่านฉลองป้ายก็คือเหมือนเปิดป้ายร้านเหมือนเปิดป้ายสุสานนั่นเอง นะครับ เหมือนเปิดป้ายร้านเหมือนเปิดป้ายสุสานนั่นเองดังนั้นก็ มันก็จะเป็นการสตาร์ทฤกษ์มงคลนะครับก็